จังหวะขึ้นไปโดนเนี่ยมันเต็มเลยไหม
ครับ
เต็มเต็ม
เข้าไปทาง
เข้าไปปลายคางเลย โอ้หลับกลางอากาศเลยอ่ะโอ้ยอองรีวันนี้ มันก็ไม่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 ไปเตะบอลเหรอวันนี้ <laughs> ชนะกี่ครั้งละ
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้เลยแสดงว่าชนะมาตลอดเลยใช่ไหม
เป็นมันเป็นกีฬานักเรียนนะครับ
อ๋อกีฬาเรียนเหรอฮะยังไงฮะยังไง
ต่อยกีฬานักเรียนนะครับ
เรือเขา
เขาต่อยส่วนมากจะต่อยกีฬานักเรียนนะ
ต่อยมวยสากลหรือมวยไทย
มวยมวยไทย
อ๋อมวยไทยใช่ไหมฮะโอ้ดูอนาคตน้องไงอายุเท่าไหร่แล้วนี่
สิบเจ็ดกับสิบแปด
ฮะ
สิบเจ็ดกับสิบแปด
สิบเจ็ดย่างสิบแปดโอ้ดูหน้าเหมือนยี่สิบแปดเลย <laughs> เอาเลยเอาฝากพี่น้องติดตามหน่อยอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
เออฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์
เอาบุรีรัมย์เหรอโอ้ยคนในบุรีรัมย์ทำไมโหดขนาดเนี้ยเอาพี่เอาเห็น
ครับครับ
เห็นเห็นแววน้องมันเป็นไงบ้างเอาวันนี้มองมองอนาคตอะ
ก็โอเคครับวันนี้ก็ตอนแรกก็คิดแค่เอาแค่ ให้ชกให้ดีให้แข็งแรงนี่ก็ดีใจแล้วครับ
อ๋อ
แต่วันนี้ก็มันเกินคาด
เกินคาดแล้ว
ใช่ครับใช่
วันนี้คนดูทั่วประเทศ
ครับ
นะดังแล้วดังแล้วโอเคโอเคเอายินดีด้วยนะยินดีด้วยอองลีอองลีเนี่ยจำชื่อนี้ไว้เลยนะฮะนี่ฮะ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะน้องพี่ขออีกนิดหนึ่งเป็นไงบ้างเกมวันนี้ครับบนเวที
อ๋อครับ ก็วางแผนไว้คิดคิดอยู่ครับ
คิด คิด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 ว่าเราวางแผนไว้คิดว่าจะจบแบบนี้อยู่แล้ว
เออไม่ครับไม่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 คิดว่าจะจบไว
ไม่คิดว่าจะจบเร็วขนาดนี้นะ
ครับ
มันมันมันจังหวะไหนครับ น้องที่ทำให้ให้เรา
เตะเตะไปแล้วเห็นมือเขาเหมือน
อ๋อเห็นมือเข้าหล่นเลย
ก็เลย
ก็เลยได้โอกาสตรงนั้นปิดบัญชีเลย เหนื่อยยังน้อง
ยังเลยครับ
ซ้อมซ้อมก็ต่อยไหนเหนื่อยกัน
ซ้อมครับ
น่าจะซ้อมเหนื่อยกว่าแล้วเพราะว่าไม่ไม่ถึงสองนาทีเลย
ครับ
มีอาชีพไหมน้อง
ไม่มีน่าจะไม่มีครับ
ไม่มีอาชีพเพราะว่ายังยัง
ไวเกินนะ
เออบนรถก็ไม่ได้เล่นกันเลยอะรอดน็อกเลย
ครับ
พอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
ก็พอใจครับ
อืม เห็นได้ข่าวว่าเราไปต่อยมวยนักเรียนมาด้วยใช่ไหมน้อง
ใช่ครับเคยชกมวยสมัครเล่น
อืม
เยาวชนแห่งชาติ
อ่ะน้องของดีเขาเรียกว่าพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์เราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้อองรีโรงเรียนเรามีบางแก้วครับ
โอเคโอเคครับน้อง
ครับ